ครับเมื่อนักเรียนเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ วิธีการคัดลอกลิงก์ส่งนะครับ นักเรียนทดสอบโปรแกรมให้สมบูรณ์ก่อน จากนั้นนะครับ นักเรียนไปที่ตัวไอคอนนะครับที่เป็นรูปแชร์นะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนพิมพ์ข้อความว่า scoreboard นะครับ เว้นวรรคแล้วให้นักเรียนตามด้วยเลขที่นักเรียนสมมุติเลขที่ 40 นะครับ จากนั้นให้เรียนกดคำว่า Public Project นะครับ แล้วให้เรียนกด Copy ตรงนี้นะครับ แล้วไปเปิดในตัว Classroom นะครับ ไปเปิดในคำสั่งงานที่อาจารย์ให้นะครับ จากนั้นวิธีการเพิ่มนะครับ เพิ่มลิงก์นะครับ ให้เพิ่มไฟล์แนบนะครับ จากนั้นนักเรียนไปเลือกที่แนบลิงก์นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเพิ่มลิงก์ วางครับ จากนั้นกดเพิ่ม นะครับ ตอนนี้ลิงก์ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เมื่อเพิ่มไฟล์เสร็จแล้วให้นักเรียนกดทำการส่ง นะครับ แล้วก็กดส่งอีกครั้ง เท่านี้นะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นการส่งงานนะครับ ด้วยการแนบลิงก์ครับ